สวัสดีค่ะ
พวกเรา
BNK48 และ จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ค่ะ เย้
งานนี้เป็นครั้งที่สองแล้วน้องๆแบบรู้สึกยังไงบ้างเพราะครั้งแรกแบบประสบความสำเร็จมากๆเลยค่ะ
ก็เรียกว่าไงดี ก็จริงๆก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะรู้สึกว่า member ก็คือเปลี่ยนด้วยจากปีที่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็ได้ได้ได้ร่วมงานกับ member ใหม่ ๆ ก็รู้สึกว่า เออ ก็เป็นแบบแต่ละคนแต่ละสไตล์เลยใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นประสบการณ์แปลกใหม่แล้วกันค่ะ เพราะว่าเราก็เดบิวต์มาเป็นไอดอลนะคะ ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้มาลองเป็นแม่ค้าจริงๆด้วยค่ะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่มากๆเลยค่ะ แล้วก็พวกเราได้ลองทำงานกับหลายๆคนด้วย มีแบบว่าได้ลองขายอาหารเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยค่ะ
อย่างหลายคนอาจจะยังไม่รู้เนอะว่าแบบงานมัตสึริเนี่ยมันคืองานอะไร แล้วก็แบบมีความหมายยังไงบ้างมีแบบใครเล่าให้ฟังหน่อยไหมคะ
พูดดังๆนะพูดดัง
ก็คืองานมัตสึรินะคะ ก็คือเทศกาลญี่ปุ่นนะคะ มันจะคล้ายๆกับ
ๆงานวัด
งานวัด
อ่า
ที่ไทยอะค่ะ มันจะมีแต่ละบูธเอ่อทำอาหารหรือเล่นเกมนู่นนี่นั่นค่ะ
ค่ะ
ก็บอกได้เลยว่าจริงๆ งานมัตสึริเองเนี่ยก็เป็นงานที่เป็นแบบว่างานที่แฟนคลับสามารถมาใกล้ชิด member ได้อย่างมากที่สุดค่ะ แล้วก็เป็นงานที่ถือว่าคุ้มมาก ๆจริง ๆ ค่ะ แล้วก็เป็นครั้งแบบเป็นกิจกรรมที่หายากมากๆที่แบบว่า member จะมาขายน้ำขายอาหารหรือว่าเล่นเกมกับแฟนคลับได้อย่างใกล้ชิดค่ะ แล้วก็ในภายในงานเองเนี่ยก็จะมีกิจกรรมที่ใกล้ชิดกับ member ได้มากแน่นอนค่ะ แล้วก็คุ้มค่าแน่นอนค่ะ ใครที่มาก็คือไม่พลาดแน่นอนค่ะ
ซึ่งในครั้งนี้ member ทั้งหมดแบบโหเจ็ดสิบห้าคนยิ่งใหญ่มากๆสมาชิกแบบรวมไปถึงที่เป็นที่รุ่นสอง
ค่ะ
ใช่ด้วยใช่ไหมคะลองเล่าให้ฟังแบบคอนเซ็ปต์คร่าวๆทีนี้แบบให้แต่ละคนได้ได้ขายบูธตัวเองเป็นนิดนึง
อ่างั้นเดี๋ยวเรียง
ชื่อบูธของเราแบบเป็นอย่างไรคอนเซ็ปต์เป็นอย่างไร
เดี๋ยวเรียงตามบูธเลยนะ
บูธหนึ่ง
บูธหนึ่ง
ก็บูธที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นชื่อว่าป๊อปปูสคูค่ะ ก็จะเป็นขายป๊อปคอร์นแล้วก็น้ำอิตาเลียนโซดานั่นเองค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีกิจกรรมเกม แล้วก็ของแจกที่ระลึกต่างๆ มากมายนั่นเองค่ะ แล้วก็มีเสื้อด้วยค่ะ ก็จะมีการประมูลกันด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ในบูธมีใครบ้างคะ
อ่าโอเคค่ะ ก็จะมีมามิงเป็นหัวหน้ากลุ่มนะคะ แล้วก็จะมีไข่หวาน แล้วก็เหมย แล้วก็น้องรุ่นสองน้องรุ่นสองสามคนนะคะ ก็จะมีเอ่อหน้าหน้าพระแพงแล้วก็จินนาค่ะ ค่ะ
ไปบูธสอง
ค่ะบูธที่สองนะคะ ก็ครูเป็นหัวหน้ากลุ่มค่ะ มีสมาชิกเป็นพี่วีรุ่นสองค่ะ พี่จีจี้รุ่นสองแล้วก็เอิร์ธรุ่นสามพี่เอิร์ธรุ่นสามแล้วก็มีฮูปรุ่นสามค่ะ แล้วก็มีน้องวาว่ากับน้องเจลลี่รุ่นสี่ค่ะ ก็บูธชื่อว่ากลิ้งเท่านั้นที่ knock everything ค่ะ
อินเทนมาก
ก็ ใช่ค่ะก็เป็นเกมกลิ้งขวดค่ะ ว่าเราจะได้ไปหยุดตรงไหน ถ้าหยุดตรงไหนก็จะมีรางวัลตามนั้นค่ะ ซึ่งของรางวัลใหญ่ก็จะเป็นเสื้อที่แบบว่า special ทำขึ้นมาดีไซน์เองค่ะ ก็ให้ทุกคนได้มาลุ้นได้ แต่ระหว่างนั้นก็คือจะมีกิจกรรมอีกมากมาย อย่างเช่นถ้าเกิดไปลงก็อาจจะได้ high touch กับ member อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็มีขายทั้งน้ำแล้วก็ขนมด้วยค่ะ แล้วก็อาหารด้วยค่ะ
จัดเต็มเลยสำหรับสอง
ใช่ค่ะ
ค่ะบูธที่สามนะคะมิโอริเป็นหัวหน้าทีมนะคะ แล้วก็จะมี มีฟอน <laughs> มีมีรุ่นที่สองนะคะ แล้วก็รุ่นที่สามมียาหยีแล้วก็โยเกิร์ต และรุ่นที่สี่จะมี แพทกับมีชาทั้งหมดเจ็ดคนค่ะ เราจะขายไอติมแล้วก็ข้าวแห้งค่ะ แล้วเราจะมีเล่นเกมสองอัน ตัดบนกับ เปิดการ์ด ใช่เปิดการ์ด เอ่อแล้ว นอกนั้นก็จะมีเอ่อกิจกรรมใช่เสื้อหรือ มีอีกมากมาย
เห็นว่าแบบ paint เองด้วย
ใช่วาดเองด้วยค่ะ สนุก มากแน่นอน มากันเยอะๆนะคะ
ต่อไป
ต่อไปค่ะ ต่อไปจะเป็นบูธที่สี่นะคะ ชื่อบูธว่ามาลามาลาจาค่ะ ก็คือจะขายเป็นมาล่าค่ะ ก็คือด้วย member สมาชิกของพวกหนูนะคะ จะมีฟอร์จูนเป็นหัวหน้ากลุ่มค่ะ มีแองเจิล มีนีนี่ มีน้องมีน มีน้องมิว แล้วก็มีรุ่นสองของเราค่ะ ก็คือน้องทูแบมนะคะ ซึ่งพวกทุกคนเนี่ยน่าจะชื่นชอบมาล่ามากๆ ก็เลยอยากจะนำสิ่งที่เราชอบเนี่ยลองมาขายดูค่ะ ซึ่งจะขายเป็นแบบพิเศษค่ะ มีขายเป็นมาล่าแบบมาล่าแบบ chef's table นะคะ แล้วก็มีแบบเป็น take away ด้วยค่ะ แล้วก็จะมีกิจกรรมเกมต่างๆในบูธด้วยเพื่อรับของรางวัลต่างๆ เป็น merchandise photocard photo set หรือว่าจะมีสิทธิ์ลุ้นรับเป็นเขียนข้อความบน photocard ด้วยค่ะสำหรับบูธที่สี่
ห้า
บูธที่ห้าค่ะ
ก็สำหรับบูธที่ห้านะคะมีชื่อว่าเด็กน้อยมัสลีค่ะสำหรับเด็กน้อยมัสลีก็จะมีสมาชิกหนูนะคะนายเป็นหัวหน้ากลุ่ม แล้วก็ตามไปด้วยน้องลตารุ่นสองค่ะ แล้วก็น้องเพนเค้กน้องแพมแพมรุ่นสามแล้วก็น้องรุ่นสี่จะเป็นน้องเบอร์รี่กับมารีนค่ะ ก็สำหรับบูธหนูก็จะครบวงจรเลยนะคะ มีทั้งเล่นเกมแล้วก็มีอาหารด้วย ซึ่งเล่นเกมก็จะเป็นปาโป่งค่ะ ก็ปาครบสามดอกก็ได้รับ photo set ไปค่ะ แล้วก็จะมีรางวัลพิเศษด้วยนะคะสำหรับใครที่ปาแล้วโดนดอกแจ็คพอตอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สำหรับอาหารนะคะจะเป็นข้าวเหนียวหมูทอดน้ำจิ้มแจ่วค่ะ แล้วก็มีน้ำลำไยน้ำสมุนไพรก็จะมีอ่าทั้งอัญชันมะนาวแล้วก็น้ำลำไย แล้วก็มีกะหรี่ปั๊บนะคะ เป็นรสถั่วกับ เผือกค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โห
ยอดยอดยอด หก
ก็สำหรับบูธที่หกนะคะ ชื่อบูธว่าโชคดีนะค่ะ มีสมาชิกที่เป็นหัวหน้ากลุ่มก็คือพี่นิวค่ะ แล้วก็พี่ผักขมรุ่นสองค่ะ แล้วก็มีเกรซพีคมีนรุ่นสามค่ะ แล้วก็มี แอลแล้วก็ซินดี้รุ่นสี่ค่ะ ก็บูธเราจะเป็น มากับโชคค่ะ จะเป็นขายกำไลมูอะไรอย่างนี้ แต่ว่ากำไลเนี่ยเราสามารถให้แฟนคลับถ่ายคลิประหว่างที่เราอะใส่กำไลให้ได้ แล้วก็มี ซี เอ็ม ซี ด้วยค่ะ เราก็จะเป็น ซี เอ็ม ซี ยังไง อยากให้ทุกคนไปติดตามที่บูธกันเองค่ะ แล้วก็มีขายขนมอาหารเยอะมากมายก็ฝากด้วยนะคะ
ก็บูธที่เจ็ดนะคะ ชื่อบูธว่าพรคมพคบยมนอมค่ะ
ค่ะ
อ่า
สมาชิก
สมาชิกนะคะ ก็คือมันเป็นชื่อย่อจากตามชื่อของ member เลยพอดีว่าสรุปชื่อร้านไม่ได้ก็เลยชื่อทุกคนมารวมกันเป็นตัวย่อนะคะ พอเราก็มาจากแพนด้าค่ะ เป็นหัวหน้ากลุ่มค่ะรุ่นที่สองค่ะ แล้วก็ขอมาเป็นขมิ้นนะคะขมิ้นรุ่นที่สองพอขอเป็นขมิ้นรุ่นพักผ่อนรุ่นที่สองเหมือนกันค่ะ แล้วก็ไปย่ากับโมเน่เป็นรุ่นที่สามค่ะ แล้วก็มีน้องเอมมี่เป็นรุ่นที่สี่ค่ะ ในบูธนี้นะคะ ก็จะขายโอเด้งค่ะ เป็นโอเด้งแบบว่าอุ่นๆแบบว่าสื่อรักถึงใจอะไรประมาณนั้น แล้วก็มีเกมบิงโกด้วยค่ะ เกมบิงโกเสร็จแล้วก็จะมีช่วงนาทีทองที่บอเสียงซิมซีแบบว่าส่วนลุ้นแบบว่าเสียงลุ้นรับโชครับเสื้ออะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
สำหรับบูธ บูธที่แปดนะคะ ชื่อผู้หญิงยิงวัวค่ะ <laughs> ก็คือมาจากผู้หญิงยิงเรือนั่นแหละค่ะ แต่ว่า member ของเราอยากจะแบบอยากจะเป็นคาวบอยค่ะ ก็เลยได้คอนเซปต์นี้ขึ้นมาค่ะ ก็จะเป็นจริงๆแล้วเป็นบูธเกมค่ะ เป็นแบบว่าเล่นเกมยิงปืนนะคะ ก็จะแบ่งเป็น tier ต่างๆ เราก็ได้รับรางวัลไปตาม เอ่อจำนวนวัวที่ยิงได้เองดีกว่าใช่ค่ะ ก็แล้วก็มีเราจะมีแถมน้ำแอปเปิลแล้วก็มี butter beer ด้วยค่ะ ก็เป็นแบบ feel feel แบบว่าคาวบอยชนแก้วกันอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ ก็มาเจอกันได้นะคะบูธแปดค่ะ
ค่ะ
อ๋อลืม member ค่ะ
อ่ะค่ะ
<laughs> มีป๊อปเปอร์นะคะเป็นหัวหน้าทีมค่ะ แล้วก็มีรุ่นสองมายูนิกกี้ค่ะ รุ่นสามมีโลเข็มกับเฟรมค่ะ แล้วก็รุ่นสี่เป็นน้องเนเน่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็มาถึงบูธที่เก้าแล้วนะคะ ก็สมาชิกนะคะ รุ่นหนึ่งก็จะมีหนูแล้วก็มีพี่เชอร์ค่ะ พี่เชอร์เป็นหัวหน้าทีมค่ะ แล้วก็ก็วันนี้ก็เรียกว่าช่วยๆกันทุกคนช่วยกันทำงานค่ะ แล้วก็รุ่นที่สองก็จะมีสตางค์ค่ะ รุ่นที่สามจะมีอีฟกับข้าวฟ่างค่ะ แล้วก็รุ่นที่สี่เป็นปามี่ค่ะ ใช่ค่ะ ชื่อบูธว่ามูนทีหรือภาษาไทยก็คือหมุนทีค่ะ ก็ ที่บูธก็คือจะมี มีบุมีโซนขายน้ำกับเล่นเกมค่ะ เล่นเกมก็จะเป็นโยนห่วงค่ะ แล้วก็ส่วนขายน้ำเนี่ยก็จะขายน้ำทุกชนิดค่ะ เป็นแบบว่า recommend ของทุกคนเลยแบบว่าทั้งหก member เลยก็จะมีทั้งชาใสแล้วก็ชานมค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีเรียกว่าไงดี แล้วก็จะมีกิจกรรมที่ที่เป็นหลักของพวกเราเลยคือหมุนวงล้อค่ะ ว่าจะได้อะไรบ้าง ก็จะมีทั้งเสื้อสติกเกอร์ photo set ค่ะ แล้วก็มีพวกรางวัลปลอบใจก็จะมีเล็กๆน้อยๆเรียกว่าทุกคนคือมาเข้าบูธนี้ก็คือ ไม่มือเปล่าแน่นอนค่ะใช่ค่ะได้ของกลับบ้านแน่นอนค่ะ
บูธสิบ
บูธสิบค่ะ
เจเจบูธสิบนะคะบูธชื่อมาลองด้วยค่ะ ซึ่ง member นะคะมีเจเจค่ะ มีพิมพ์ มีพันช์มีลาติน มีเคียร่า แล้วก็มีพี่ลูกเกดรุ่นสองค่ะ ก็บูธเรานะคะจะขายเป็น soft serve ค่ะ แล้วก็มีเกี๊ยวทอดด้วยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นพวก merchandise ของกลุ่มค่ะ เป็นแบบ photo pack ค่ะ แล้วพวกเราก็จะได้ทำการถ่ายรูปเอง แล้วก็จัดเซตกันเอง แล้วพวกเราก็ตั้งใจทำมากๆ ซึ่งวันสุดท้ายพิเศษมากๆ เพราะว่าเราจะมีเปิดประมูลค่ะ ที่เป็นกล่อง member จับคู่กันค่ะ แล้วก็ช่วยกันทำของด้านในเป็น handmade ค่ะ แล้วก็เลือกจากใจ member เลยค่ะ ก็อยากให้ชวนมาหามาลองรวยบูธที่สิบกันนะคะ
ค่ะ ต่อไปเป็นบูธที่ สิบเอ็ด นะคะ ชื่อว่าบูธ Back to School ค่ะ ก็คือเรามาในคอนเซปต์ที่อยากจะพาแฟนคลับทุกๆคนนะคะ ย้อนกลับสู่โรงเรียนนั่นเองค่ะ ซึ่งสมาชิกของเรานะคะ ก็จะมี ซี จี เอ็ม รุ่นที่หนึ่งค่ะ ก็คือนีน่านะคะ เป็นหัวหน้ากลุ่มค่ะ แล้วก็ยังมีพี่ออม พี่รีนะ สิตา ปริมาค่ะ แล้วก็ ซี จี เอ็ม รุ่นที่สอง เป็นน้องจริงๆค่ะซึ่งในบูธเรานะคะก็จะมีขายเป็นไอศครีมค่ะ แล้วก็เป็นพวกขนมเยลลี่ตัก แล้วก็ขนมปี๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็น feel แบบว่าอยากจะพาทุกคนย้อนยุคกลับไปกินขนมในวัยเด็กอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งไอศครีมนะคะ เราก็จะมีรสชาติสามรสชาติค่ะ ก็คือกะทิเผือกแล้วก็รวมมิตรค่ะ ก็คือเป็นรสชาติในวัยเด็กของทุกคนจริงๆอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็ยังมีกิจกรรมแล้วก็เกมต่างๆนะคะ ให้แฟนคลับได้เล่นค่ะ ก็ของรางวัลก็จะเป็นของที่ member ทำขึ้นกันเองอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็แฟนคลับก็สามารถมาร่วมลุ้นรับของรางวัลจากกลุ่มพวกเราได้ค่ะ ยังไงก็ขอเชิญชวนมาบูธสิบเอ็ด Back to School นะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วก็บูธสุดท้ายนะคะบูธที่สิบสองค่ะชื่อบูธว่ารวยต่างโลกนะคะสมาชิกก็ประกอบไปด้วยปิ๊งเป็นหัวหน้ากลุ่มค่ะรุ่นหนึ่งของ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้ จะมีคณิ้งฟ้าใสเจดาแชมพูค่ะแล้วก็รุ่นที่สองก็จะมีเอมม่านะคะโดยที่บูธของเราเนี่ยธีมก็คือจะเป็นธีมอิเซไกค่ะเป็นธีมญี่ปุ่นที่ประมาณว่าเดินทางข้ามมิติอะไรแบบนี้ค่ะเหมือนกับว่าเดินเดินอยู่ในมัตสึริในโลกความเป็นจริงพอเข้ามาบูธเราเหมือนไปต่างมิติเลยอะไรแบบนี้ค่ะเพราะพวกเราอยากจะขายประสบการณ์ใหม่มากแล้วก็บูธของเรานะคะจะขายทั้งกิจกรรมแล้วก็อาหารค่ะโดยอาหารจะขายในช่วงเช้านะคะเป็นไข่เจียวน้องเมดค่ะน้องเมดคืออะไรก็คือไข่เจียวธรรมดาไม่ได้ขายแค่เป็นกล่องแต่ว่าก็จะมี member นะคะสมาชิกจะมาวาดรูปบนไข่เจียวให้เลยค่ะแล้วก็ช่วงบ่ายจะเป็นกิจกรรมนะคะโดยที่กิจกรรมในแต่ละวันก็จะแตกต่างกันไปก็วันแรกก็จะเป็นชุดที่น่ารักน่ารักก็คือชุดนี้เลยค่ะแล้วก็วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นชุดเท่ๆ cool ๆก็สามารถติดตามรายละเอียดได้เลยใช่ก็ขอฝากน้องๆแล้วก็บูธรวยต่างโลกไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
สิบสองบูธจุกๆค่ะ
แล้วทีนี้น้องๆตื่นเต้นไหมคะที่จะได้แบบมีช่วงสนุกในกิจกรรม
ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นมาก
เรียกได้ว่าพร้อมขายแล้ว
พร้อม
เพราะว่าทุกคนได้แบบมีส่วนร่วมเนาะแล้วก็แบบ create สิ่งของต่างๆที่จะมาให้แฟน
ใช่ค่ะ
ส่วนของ พี พี เองก็พาทั้งสองมา ครั้งแรกด้วยใช่ไหมคะรวมถึงรุ่นสี่ด้วยใช่ไหมที่จะแบบ
ใช่ค่ะ
แรกทีนี้เรียกว่าน้องๆเขาแบบมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ใช่พวกเราก็แบบว่าได้ประชุมกันค่ะ แล้วก็ในเมื่อแบบว่ามีรุ่นสี่กับรุ่นสองมาใหม่เนี่ย พวกเราก็แบบว่ารู้สึกตื่นเต้นมากๆที่จะได้ให้เขาแบบว่ามาทำงานใหม่ ๆ แล้วก็ด้านใหม่ ๆ ด้วย พวกเราก็เตรียมตัวกันอย่างหนักเลย ซึ่งก็ใช้เวลาเป็นเดือนๆพอสมควรเลยค่ะ วันนี้ก็อยากจะให้ทุกคนลองมา ลองที่บูธของพวกเรากันนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็สำหรับบูธของปิงนะคะ การที่มีรุ่นสองมาร่วมด้วยไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากเลยค่ะ เพราะว่าน้องๆรุ่นสองของ จี เจ โฟร์ ก็ช่วยงานกันเยอะมากเลยค่ะ น้องๆก็ใส่ใจเกี่ยวกับงานนี้ แล้วก็พยายามที่ช่วยงานอะไรน้องก็พยายามทำให้ตลอดน้องๆก็ตั้งใจอยากที่จะมาเจอแฟนคลับจริงๆ แล้วก็เป็นงานใหญ่ด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็มาหารุ่นสอง จี เจ โฟร์ กันเยอะๆ
แต่ก็
ฝั่งสี่นะคะก็คือ
สี่ถ้าเป็นของบูธหนูจะมีความช็อกนิดหน่อยค่ะว่าแบบเราทำแบบนี้ได้เลยเหรอคะอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้อย่างนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
แต่เรียกได้ว่า
ครั้งแรกของน้อง
เป็นงานแรกที่แบบว่าหนูว่ามันเป็นงานที่ดีนะคะเพราะว่ามันทำให้ member มีปฏิสัมพันธ์ด้วยกัน
อ่าใช่
เราได้ร่วมงานกันเราได้พูดคุยกันถึงแม้ว่าเราจะต่างรุ่นแต่ยังไงแล้วก็คือครอบครัว บี เอ็น เคเองนะ
อ่า ใช่ค่ะ ก็เรียกว่ายังไงดีอย่าง
แต่ละบูธก็คือมีคละ
ใช่ค่ะ
ว่าได้ความสามัคคี
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็งานเนี่ยจัดสามวัน
ใช่ค่ะ
ทีนี้ให้ฝากให้เขาเรียกว่าฝากช่องทางการจะเข้าร่วมงานยังไงบ้างอะไรอย่างนี้วันไหนบ้าง
ค่ะก็งานมัสริปีนี้นะคะ สองพันยี่สิบสาม นะคะ ก็จัดจัดขึ้นวันที่วันที่ สาม วันที่ สี่ วันที่ ห้า มีนาคมนะคะ ที่ Union Hall at Union Mall นะคะ ก็มาเจอกับพวกเราได้ สิบสอง บูธเลยค่ะ
มา
อ๋อมีขอเวลาด้วยนะคะ เป็น สิบเอ็ดโมงถึงหกโมงเย็นค่ะ
แล้วก็ในแต่ละวันนะคะ จะมีการซื้อ standee ของ member ด้วยนะคะก็คือ member ก็จะคละกันอยู่ในทั้งหมดสามวันเลยก็สามารถยังไงอะเขาเรียกว่าติดตามชมกันได้นะคะว่า standee วันนั้นจะมีของใครออกไปบ้างเพราะว่าเป็นการแบบสุ่ม
อ่าใช่
ลายเซ็นสดด้วย
ใช่
ใช่
เป็น merchandise อันใหม่
เป็นของ official ใช่ค่ะ
เฉพาะงานนี้นะคะ
ค่ะอย่างนั้นนะเพิ่มเติมไหมคะพี่เต้เพิ่มเติมไหมคะ